สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาติดตามแผนการลงทุนประจำต้นสัปดาห์ของเดือนพฤศจิกายนกันนะครับ ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึง วันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายนเนาะ แน่นอนศุกร์ต้นเดือนเรามี Non Farm นะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกกันเลยนะครับ แผนรายสัปดาห์ในผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกเซ็ตห้าสิบล่าสุดปรับตัวลดลงรุนแรงมากๆนะครับ จากเหตุการณ์โควิด นะครับ เหตุการณ์โควิดรอบที่สี่และรอบที่สี่ของการกลายพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปแบบของราคาเนี่ย มุมมองยังมองในเรื่องของการย่อซื้ออยู่ไหม คือตั้งแต่ต้นสัปตั้งแต่ ตอนวันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์เนี่ยแนะนำให้ปิดสถานะออกเพื่อทำกำไรหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนควรจะ wait and see นะครับ คือรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้มีการเก็บหรือเข้าช้อนซื้อหุ้นราคาถูก หลังจากที่ราคามีการปรับพักขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดมุมมองนัยสำคัญของเราเราพิจารณาตรงไหน เราพิจารณาในบริเวณ เก้าห้าสอง นะครับ เก้าห้าสอง นะสำหรับใครที่จะเก็บหุ้น หรือจะเริ่มเข้ามาเก็งกำไรในส่วนของการซื้อนะครับ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ให้สังเกตบริเวณการกลับตัวที่บริเวณ เก้าห้าศูนย์ ถึง เก้าห้าสอง ครับว่าราคามีการปรับตัวลดลงต่ำกว่าบริเวณ เก้าห้าสอง หรือไม่ ถ้ามีการปรับตัวต่ำกว่าครับ แนะนำให้ ปิดทำกำไร ในพอร์ตเพื่อออกมารอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องเสี่ยงการรอจังหวะที่เหมาะสมและได้เปรียบถือเป็นการเทรดอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ เน้นย้ำไว้ตรงนี้เนาะ ทีนี้มาดูปฏิทินข่าวกันนะครับ มาดูปฏิทินข่าวกัน ในส่วนของปฏิทินข่าวครับ วันจันทร์ไม่มีข่าวกล่องแดงนะครับ อังคาร อ่า อังคารมีตัวเลข จี ดี พี ของแคนาดานะครับ แล้วก็ตอนสี่ทุ่ม เป็นการเกริ่นแถลงการของลุงพาวเวลอีกแล้ว สะเทือนโลกตั้งแต่วันอังคารเลยนะครับ แล้วในวันอังคารนี้เองครับ จุดหลักสำคัญ มันจะตามมาที่วันพุธครับ เอ ดี พี Non-Farm เนาะ การประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ แล้วก็มีพาเวลแถลงอีกเช่นเดียวกัน แสดงว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ราคาผันผวนรุนแรงแน่นอนนะครับ ในวันพฤหัสครับ มีการประชุม โอเปก ด้วย โอ้โห ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ วันศุกร์ครับ มีการประกาศตัวเลข Non-Farm เนาะ ซึ่งมักจะเป็นวันที่ราคาทองคำผันผวนรุนแรงที่สุดในรอบเดือนเลย ทุกๆศุกร์ต้นเดือนครับ ราคาทองคำจะผันผวนรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การลงทุนของราคาทองคำในสัปดาห์หน้ากันนะครับ ในส่วนของราคาทองคำครับ ล่าสุดปิดตัวไปเมื่อวันพฤหัสและวันศุกร์เนาะราคามีการกลับตัวยืนเหนือบริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ได้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็มีการปิดแท่งกลับตัวแล้วก็แท่งยืนยันออกมาชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นในสัปดาห์หน้าเราคาดหวังการดีดตัวของราคาทองคำครับจากความผันผวนที่รุนแรงเนี่ยเราคาดการณ์สถานการณ์ของโควิดจะเข้ามาหนุนในส่วนของปัจจัยในเรื่องของราคาทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยให้เกิดการเข้าซื้อราคาทองคำ มองเป้าในการดีดตัวระยะสั้นที่บริเวณ หนึ่งแปดหนึ่งหก ครับ แล้วอาจจะมีลุ้นในการที่เขาจะไปทำไฮสูงสุดที่บริเวณ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เลยทีเดียว หรือประมาณ หนึ่งแปดสามเก้า ตามเป้าของ หกสิบเอ็ดจุดแปด ฟิโบนัชชีนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในราคาทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้น ลองไปเช็คคู่ผกผันเขาสักนิดนึงว่าราคาดอลลาร์จะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของราคาดอลลาร์เองนะครับ ล่าสุดมีแท่งกลับตัวพร้อมแท่งยืนยันของราคาแล้วเช่นเดียวกัน ราคาดอลลาร์อยู่ในช่วงของการพักฐานครับ ซึ่งสอดคล้องกับการวิเคราะห์ราคาทองคำเนาะ ถ้าราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาดอลลาร์ต้องปรับตัวลดลง ตอนนี้สอดคล้องกันเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยของราคาทองคำเน้นกลยุทธ์ย่อซื้อครับ เน้นกลยุทธ์ของการย่อซื้อนะครับ ทีนี้แวะดูแวะดูคู่ผลิตภัณฑ์การลงทุนของทองคำนิดนึงคือ Bitcoin นะครับ Bitcoin ล่าสุดราคามีการปรับฐานยกโล มีการปรับฐานยกโลเนาะ คาดการราคาจะวิ่งขึ้นไปทดสอบบริเวณ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ครับ ก่อนที่ราคาเขาจะปรับตัวลงมาทดสอบแนว demand zone อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ระยะสั้นมีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของ Bitcoin ก็คือดีดเด้งขาย ดีดเด้งขาย กลยุทธ์ในสัปดาห์หน้าของ Bitcoin นะครับ เน้นกลยุทธ์ในการดีดเด้งขายนะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับแผนการลงทุนภายในสัปดาห์หน้านี่เองนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง